คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับใครที่ติดตามผมนะครับ5กุญแจความสุข5กุญแจมหัศจรรย์ หรือเพื่อนผมเรียกว่ามิสเตอร์ความสุขนะครับ ผมก็นำคำถามมา ชี้แจง มาบอกมาอธิบายให้ทุกคนฟังครับ มีคำถามว่าเขาบอกว่าสมมุติว่า เรามีแฟน วันหนึ่ง ฉันไปเจอคนใหม่ ที่ดีกว่า ก็เลยบอกเลิกแฟน เพื่อจะไปคบคนใหม่เขาถามว่าอย่างนี้บาปไหม อีกอย่าง กรณีว่าเกิดไม่มีคนใหม่นะครับแต่เราเบื่อแฟนเนี่ยเราก็จะบอกเลิกบาปไหมครับ เรื่องนี้จะต้องทำความเข้าใจเรื่องบาปกันก่อนนะครับ แต่คำถามนี้ก็มีความเห็นผมก็เอาความเห็นของคน เพื่อนๆที่ท่าน มีความเห็นนะครับ ความเห็นนั้นบอกว่า ถ้ามันง่ายเปลี่ยนง่ายอย่างกับเปลี่ยนเสื้อผ้า ป่านนี้เราก็สามารถเปลี่ยนแฟนกันได้ทุกวันแล้วสิ อยู่เป็นโสดดีกว่าแนะนำอยู่เป็นโสดดีกว่าถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยเกิดได้แฟนที่งี่เง่าเหมือนใช้คำงี่เง่าเลยนะขอโทษนะ เข้ากันไม่ได้ นะเขา ทีนี้เขาจะยอมเลิกกับเราไหมล่ะ การเลิกกับแฟนเนี่ยไม่บาปหรอก ท่านก็ยกตัวอย่างว่า ตอนพระพุทธองค์เนี่ยเลิกกับแฟนเลย เนี่ยก็ยังเลิกเลย แต่ข้อสำคัญอย่าไปทำผิดศีลข้ออื่นเช่นมุสาวาทโกหกอะไรประมาณนี้อีกก็แล้วกัน ก็คือประเด็นให้รักษาศีลนะครับ ความคิดเห็นอื่นๆครับบอกโอ้เจ้ากิเลสแน่กิเลสแน่ ความรักความโลภความโกรธความหลง ถ้าส่วนบุคคลก็ขึ้นอยู่กับใจตัวเองว่าจะวางได้หรือไม่ แต่คู่กรณีนะครับ จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ถ้าเลิกลาแล้ว เขาวางก็จบ แต่ถ้าเขาวางไม่ได้ล่ะแล้วคอยตามตื้อเรา เขาก็จะคอยระวังว่าเราจะมีคนอื่นไหม สุดท้ายเลิกไปก็เป็นความทุกข์อยู่ดีนะครับ ความเห็นอีกข้อหนึ่งครับของ เพื่อนครับ เนี่ยถ้าคุณบอกเลิกกับป่าบอกเลิกนะ พอไปคบกับคนอื่นนะคุณจะคิดยังไง หมายถึงว่าผู้ชายอ่ะเกิดเขาบอกเลิกกับคุณก่อนเนี่ยแล้วไปคบคนอื่นตอนนี้คุณจะรู้สึกไง ก็จะพูดว่าโอ้ดีจังเลยฉันพ้นทุกข์สักที อันนี้ก็บอกว่าอันนี้เป็นบุญเขาบอกเป็นบุญ ทีนี้เอ๊ะบุญเมื่อกี้บอกบาปไหมนี่คนนี้ก็แนะนำว่าบุญเนี่ยคือชื่อของความสุข ความสุขกายสบายใจนั่นเองนะครับ นั่นแสดงว่าอยู่นี่ ถือว่ารับผลกรรมบาป <laughs> อยู่นี่รับผลกรรมบาปเพราะว่าอยู่กับคนที่เรา คือตอนแรกๆคบกันก็ไม่มีปัญหาเนาะอาจจะพวกใหม่ๆโปรโมชั่นอยู่ไปอยู่มา ก็อาจจะ ลายออกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เกิดว่าเกิดไปคบคนใหม่ขึ้นมาเกิดมันยิ่งกว่าเก่าละหลายหลายกรณีที่ไปคบคนใหม่แล้วก็กลับมา รู้เลยว่าคนเก่าดีกว่ารู้เลยว่ามีเรารักคนเดิมเคยมีหนังภาพยนตร์เรื่องก็สอนประมาณนี้ ก็เหมือนกับว่าอยากจะหาสิ่งที่พอใจมันอาจจะแบบว่าจิตใจมันอยากจะค้นหาอะไรว่าใช่ไง แต่พอไปมีคนอื่นโอ้กลายเป็นว่าสู้คนรักเก่าไม่ได้ นี่ไงคนเราบางทีไป การไปมองเพ่งจับผิดเนี่ยที่นี่สอนเลยนะครับว่า เพ่งโทษคนอื่นไม่เอานะไม่เอาเลยเพราะว่ามันจะเป็นโทษแก่ใจแล้วมันจะสร้างฐานเนี่ยไปเรื่อยๆแม้แต่นินทาว่าร้ายคนก็จะสร้างฐานอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะแอตแทรกมันจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายคลึงกันในเรื่องไม่ดีนะเข้ามานะครับ คนนี้ก็แนะนำบอกว่า ขอเลิกดีกว่าคบซ้อน เบื่อแล้วขอเลิกไปเลยนะครับ ถ้าอยู่แล้วคอยทะเลาะกันนี่ ก็ เลิกไปเลย นะครับ คนนี้บอกว่าบาปหรือเปล่าไม่รู้หรอกครับแต่เป็นทุกข์ขณะที่บอกเลิกกับแฟนแน่ๆคนนี้บอกว่าการบอกเลิกคือการอยู่กันไม่ได้ก็แสดงถึงเรียกว่าอาจจะมีศีล ไม่เท่ากันแล้วมีทัศนคติไม่ตรงกันนะว่างั้นเถอะ นะการที่เราไปคบใหม่เกิดมาแย่กว่าเดิมเนี่ยเห็นไหมครับเกิดแย่กว่าเดิม อันนี้เขาบอกไม่เกี่ยวกับบุญกับบาปหรอกนะจะต้องดูว่าถ้าอยู่แล้วมันเป็นภาระผูกพันแล้วมันอึดอัดเนี่ยก็ ตัดสินใจเลิกได้เลยนะครับอันนี้ความเห็นของเขานะครับยังไม่ใช่ความเห็นของเรา คนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าบาปนี่ก็คือ วิธีจับคือจับที่กรรมบท10ใครรู้จักกรรมบท10นะครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับบาปบอกครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนคนเราที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจกัน ถ้าเกิดว่า อยู่กันแล้วอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปก็เหมือนเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็แนะนำให้บางคนก็บอกให้แนะนำตรงไปตรงมาคือบอกกันไปเลยนะครับหรือไม่ก็แสดง อะไรบางอย่างให้เขารู้นะครับโหนี่ก็มีความเห็นมากมายนะครับแต่ทีนี้เราก็จะ มาสรุปให้ฟังดีกว่านะครับ สรุปแล้วบาปมันเป็นยังไงดีกว่านะครับ บาปเนี่ยนะครับมันก็คือ มันคืออย่างนี้ เดี๋ยว ผมจะค่อยๆบอกให้ฟังว่าบาปมันคืออะไร บาปเนี่ยมันมีสองฐานะที่เข้าใจง่ายๆการก่อกรรมทำบาปเนี่ยมันมีเรื่องของเจตนา เจตนาร้ายเจตนาไม่ดีหรือเป็นเจตนาทำความชั่ว1 2เรื่องของบาปเนี่ยมันคือ ผลของ วิบาก วิบากคือทางที่ให้เกิดผลของการกระทำไม่ดี เพราะฉะนั้นคำว่าบาปมันก็รวมสองอย่างคือ พอเราทำแล้วมันไม่ดีมันส่งผลให้กลับมาด้วยเพราะงั้นตรงนี้คือบาปเพราะงั้นเวลาที่เราจะนึกถึงบุญก็ต้องมีเรื่องของกรรมบทนั่นแหละเห็นไหมต้องมีศีลละอันดับแรกก็ต้องมีศีล มีศีลคือคิดดีพูดดีทำดีนั่นเอง ทีนี้ไอ้เจตนาเนี่ยในการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเจตนาเราไม่ได้ไปคิดทำร้ายอะไรแต่ว่า คนที่เราไปบอกเลิกนี่สิ เราต้องรู้ใจเขาด้วยว่าเขาอะ ร้ายแรงขนาดไหนรุนแรงขนาดไหน มีคดีอยู่คดีหนึ่งนะครับเขา เลิกกับแฟนนะเลิกกับแฟนแฟนเนี่ย ก็ไปมีคนใหม่ปรากฏว่าไอ้คนเก่ามันไม่ยอมครับมันตามล้างตามผลาญตาม ทำลายกับไอ้คนใหม่ ทั้งเผาเลยนะเผารถเผาอะไรทำตอแยทำหาเรื่อง ตลอดเวลาจน เขาอยู่ไม่ได้เขาต้องไปบวชนะครับทุกวันนี้ยังบวชอยู่เลยคนนั้น ทีนี้วันหนึ่งแกก็อึดอัดทรมานบอกว่าเลิกไปแล้วมันอยู่ทนอยู่ไม่ได้มันเหมือนกับว่า มันทนไม่ได้อะ กลัวจะไปมีคนอื่นทั้งที่เลิกไปแล้วบอกเลิกแต่ก็ยอมเลิกแต่ก็ยังทนไม่ได้เพราะใจมันผูกเวรไว้อยู่ ปรากฏว่าตัวเองก็เลยไปก่อคดีไปขโมยรถเขา ไปขโมยรถไม่พอไปทำร้ายเขาถึงชีวิตอีก ทีนี้ไอ้ญาติพี่น้องของคนที่เสียชีวิตเขาก็ตามหาจนเจอรถไปจอดอยู่ก็ตามหาตามมาตำรวจก็เลยไปตามจับสารภาพมาว่าคือจะก่อกรรมโดยการที่ว่า จะก่อคดีไปเล่นงานในไอ้แฟนเก่านี่นะทั้งเลิกไปแล้วนะคุณ นี่ไง แบบ <laughs> คือการบอกเลิกเนี่ยเพราะงั้น โหมันถึงบอกว่าการทำความดีเนี่ยนะบางทีมันมีผลกรรมแต่อดีตตรงนี้คนไม่เชื่อว่าตายแล้วสูญมันก็เลยแบบ ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็เลยไม่ศึกษาปั๊บมันก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่คนที่ศึกษาแล้วเขาจะมีเรื่องของ กุญแจดอกที่หนึ่งแหละคือให้ความรักสำนึกคุณแหละเขาจะเริ่มรักตัวคนเองเวลาเริ่มรักตัวเองเขาจะทำความดีเขาจะมองเห็นเลยว่าเขาจะ ไม่ทำบาปแล้วเขาจะยอมรับได้แต่นี้มันมีเทคนิคในการเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงคนที่เราต้องยอมรับเลยว่า มีแล้วจะไปมีคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเขาไม่ปล่อยเราจริงๆเนี่ยมันจะยุ่งเลยสังเกตไหมดูคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมานะ เพราะงั้น แนะนำว่าศึกษา5กุญแจความสุข5กุญแจมหัศจรรย์ดีกว่าเพราะไงก็ต้องรักตัวเองรักใจตัวเองไว้ก่อนนะครับก็เลยเรื่องนี้ก็เลยยาวนะเรื่องเลยยาวเรื่องถามหาแฟนซึ่งมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ผมเองก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะงั้นการที่เราจะ มีแฟนแล้วเนี่ยจะไปบอกเลิกเนี่ยเรื่องบาปต้องรู้ว่าบาปมันคืออะไรเราก็คือบาปก็คือเจตนาร้าย เจตนาไม่ดี และมีผลเป็นผลแห่งกรรมเหมือนกรรมบาปเหมือนยังไงฮะ เหมือนโคใช่ไหม โคเนี่ยนะมันเดินไปเกวียนรอยเกวียนก็จะตามรอยเท้าโคบาปกรรมที่ทำแล้วมันจะตามแบบนั้นเองนะครับใครที่เชื่อเรื่องกรรมแล้วจะไม่กล้าทำบาปเลยสักนิดเดียวนะครับสวัสดีครับ